แต่สักวันฉันจะมองดวงดา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืม สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เอ่อ อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ดินเรานะคะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนเนาะ โอเค ที่ดินตรงนี้ หมุดอยู่ตรงนี้นะคะ หมุดที่หนึ่ง ตรงนี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะจ๊ะ อันนี้หมุดที่สอง หมุดที่สองนะคะ แปลงนี้เลยเหลือแปลงเดียวแปลงสุดท้ายแล้วนะคะ ติดถนนคอนกรีต เออด้านหลังจะไปชนกับรั้วของลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแปลงหนึ่งไร่ของลูกค้าอีกท่านหนึ่งที่ถมไว้เนาะหนึ่งร้อยตารางวานะคะ จะลดแค่ช่วงนี้เท่านั้นหนึ่งแสนสองหมื่นบาท ตึงๆ ราคาสุดท้ายนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นบ้านลูกค้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสวนผลไม้ แล้วก็มีบ้านพักของลูกค้านะคะ บรรยากาศมันก็จะประมาณว่า มีวิวเขาสามร้อยหกสิบองศาล้อมรอบเลย สวยมาก จะอยู่ตรงเส้นสุรนารายณ์สองศูนย์ห้านะคะ ทางหลวงสุรนารายณ์สองศูนย์ห้า ขับเข้ามาประมาณแปดร้อยเมตร จะเจอบ้านหลังนี้ก่อน ตรงนั้นก็จะเป็นชุมชนนะคะ จะเป็นวัดเนาะ ของเราฉีกขวาออกมา เรื่องของไฟฟ้าเราได้ขยายเขตไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้ว เป็นไฟฟ้าสาธารณะมีใช้ แล้วก็ในส่วนของน้ำตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้จะจริงๆต้องเป็นน้ำบาดาลหมู่บ้านเนาะ เพียงแต่ว่าตรงนี้ช่วงนี้น้ำมันขาดแคลน เราได้ทำการเจาะบาดาลแล้วก็ขึ้นแท้งไว้ให้ลูกค้าใช้ได้สองปีแล้วค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีการเก็บค่าน้ำใดๆ แต่ว่ามีน้ำใช้เนาะ ก็ส่วนแปลงเนี้ยสิบเจ็ดไร่นะคะ ก็ลูกค้าซื้อไว้แต่ว่ายังไม่ได้เข้า เข้ามาอยู่ แต่ลูกค้าจะปลูกต้นไม้ล้อมรั้วแล้วก็ปรับพื้นที่ไว้ก่อน ถ้าสนใจก็แวะมาดูได้นะคะ มันติดอยู่ตรงที่ว่าปกติแล้วจะอยู่กรุงเทพค่ะ แต่ว่าไม่มีคนพาดู <laughs> ลูกค้าสามารถแบบปัก จี พี เอส เข้ามาแล้ววิดีโอคอลหาได้ตลอดเวลานะคะ ลูกค้า ค่าโอนค่าภาษีออกให้นะคะ เราต้องลดราคาให้ตอบรับกับสภาวะเศรษฐกิจบ้านเรา อย่าลืมแวะมาดูนะจ๊ะ